สวัสดีค่ะอิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะ สวัสดีเหล่าหวานใจเหล่าฟาร์มไก่ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาย้อนดูโมเมนต์ MewGulf กันอีกเนอกหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยได้เติมอะดรีนาลีนในร่างกายไปแล้ว แต่ว่ายังไม่สุด เราต้องเติมเข้าไปอีกจะต้องฉีดเข้าเส้นเลือดเข้าไปอีก สองสาม เข็มไปเลยนะ เนื่องจากเรา ว่างแหละ แล้วเราก็คิดว่าทุกคนก็ว่างเหมือนเราเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะเคว้งคว้างนิดนึงนะจ๊ะ เออก็เลยจะมาหาย้อนดูโมเมนต์ของ MewGulf เนี่ย ให้ได้เติมแบบเฮ้ยความหวานในหัวใจกันบ้างนะจ๊ะ แล้วก็เผื่อว่าใครเนี่ยที่แบบเพิ่งได้มาติดตาม MewGulf ในช่วงหลังเนี่ยอะเราจะพาคุณนะคะ ย้อนดูโมเมนต์ที่เขาบอกว่าเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเป็นอย่างเงี้ย พี่น้องสำหรับ MewGulf นะ ว่าเขาจะเป็นยังไงวันนี้มาในธีมแบบโอ้หึงหวงหึงหวงกันว่าพี่น้องเขาหึงหวงกันได้หรือเปล่าโอ้นี่ก็ไม่รู้ให้ทุกคนตัดสินกันเองนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าย้อนโมเมนต์กับ MewGulf พี่น้องเขาหึงกันด้วยเหรอ ไป ไม่ได้เลยจ้ะ เออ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  เอาสิ เอาสิ แรงมากขี้หึงแรงมาก กับโบ๊ทก็ยังไม่ได้อ่ะ ถึงขั้นต้องขอโทษ เอ้ย อันนี้น่ารัก เฮ้ย สิงร่างน้องเลยไหมพี่มิวฮะ หรือยังไง เข้าสิงกลับไปเลยพี่มิว จ้า ส่งไม่ได้ mini heart ส่งไม่ได้เลย นะ อืม ไอ้วิศวะ เอ้ย โอ้ยจ้ะ <laughs> ใครวะ เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านไหมหรือยังไง โลกนี้มีแค่เราสองคน <laughs> แล้วคือช่างเอาชอปเปอร์ขึ้นมาเมื่อกี้ ฉันชอบ ชอปเปอร์ไม่ลองนะลูก อืมอ้าว <laughs> ไปเล่นกับใครมาก็ได้แต่ว่าต้องกลับมาง้อเมียโอ๊ยไม่ใช่ พี่สนใจหนูหน่อย สนใจหนูหน่อยสิ จะโมโหแล้วนะ เริ่มมองแล้วนะ อ่ะแน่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  มีเหลือบเว้ยมีเหลือบ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมมาคนเนี้ย แม้แต่ยุงก็ไม่มีสิทธิ์มาสัมผัสน้องกัฟนะจ๊ะ <laughs> ชอปเปอร์ร้องไห้อีกแล้วลูก อุ้ยอันนี้คือสายตารุนแรงมาก ฉันจำคลิปนี้ขึ้นใจสุดๆ ดูคนเราจะมองแรงเลยขนาดนั้นนะ แล้วมองตามด้วยนะ เอาแล้วกำหมัดเงียวแล้วกำหมัดเงียวแล้วนะ เนี่ยแล้วก็หันมามองอีก โอ้โห คือแบบพร้อมต่อยมากอะ เนี่ยกลับมันไม่พอใจจริงๆนะคือแบบ ใจพูดยังไงวะ เขาหึงอะ เขาหึงพี่เขาตลอดอะ เหมือนเด็กห่วงของเล่นอะ พอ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 เลิกเลิกเลิก พี่มิวนะ ถ้าเกิดแบบ หึงอะไรแบบกลางอากาศแบบถ่ายทอดสดหรืออะไรเงี้ย นางจะยิ้มก่อนเว้ยนางจะยิ้มก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยิ้มแห้งๆก่อนยิ้มแห้งๆก่อนแล้วก็อ่ะ จัดการ เหมือนตอนรายการเลยนะสี่ต่อสี่ใช่ไหมที่พี่แอรินตอบว่า ตอบว่าเลือกกัฟหรือสักอย่างหนึ่งกับกัฟแล้วพี่มิวแบบยิ้มแห้งอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มแห้งก่อนคือทำอะไรไม่ได้ไงยิ้มแห้งไว้ก่อน โอ้ยพ่อ เฮ้ยเขินเขินมือพี่มิวเวลาจับเอวกัฟอะ บ้าบอ เฮ้ยอย่าซูมอย่าซูมมือ ฉันรับไม่ไหว โอ้กอด โอ้ยงานนี้คือน่ารักนะปฏิทิน จะได้ตอนนั้นเรามาไม่ทันอ่ะรู้สึกยังไม่ได้เข้าด้อมตอนนั้น อันนี้ก็เด้อ เอาเรื่องเด้อ จูงมือดีๆไม่เป็นอะ ต้องอุ้มไป แต่จะเป็นอะไรแล้วนะ คือแบบ เหมือนให้พี่ดูอะโยกโมโหเขาอะแบบดูสิดูสิหนูไม่ได้ติดกระดุมเนี่ยดูสิดูสิ แล้วก็ให้พี่เขาห่วงเนี่ย ทำตัวให้พี่เขาห่วงลูก เธอมันร้ายคณาวุฒิ ณัฐรินดีกว่าณัฐริน นี่มันร่างณัฐรินชัดๆใช่ไหม เธอมันร้าย เออทีตัวเองอะทีตัวเองอะ แต่ก็ทำอะไรพี่เขาไม่ได้ เย้จบแล้ว อ่าเป็นยังไงกันบ้างจ้าสำหรับพี่น้องที่เขาแบบหึงกันนิดหน่อย นิดหน่อยแหละนิดหน่อยเพราะนี่เป็นแค่บางส่วน <laughs> บางส่วนจากทั้งหมดประมาณแปดล้านเหตุการณ์แปดล้านอย่างแปดล้านคลิปนะ นี่คือแค่บางส่วนเท่านั้นที่พี่น้องเขาทำกันนะเออก็ เฮ้ยเรา ไปหึงไปห่วงพี่น้องอย่างนี้บ้างไหม ถามเลยถามคนมีพี่น้องเลยว่าเคยแบบ อ่ะห่วงมันอาจจะมีได้อ่ะห่วงกัน กลัวว่าพี่จะไปสนใจคนนี้มากกว่าผม เฮ้ยแต่มันก็ไม่น่าจะขนาดนี้นะ เออ ขนาดที่ว่าไม่ยอมให้กัฟไปยืนข้างใครไม่ยอมให้กัฟส่ง mini heart ให้แฟนคลับ แฟนคลับก็ไม่ได้ แม้แต่ยุงแม้แต่แมลงวันแมลงหวี่อะไรก็ห้ามมาแตะตัวน้องกัฟ เฮ้ยมันอะไรกันวะพี่น้องคู่นี้โอ้ ยังไงก็บอกว่าคลิปนี้นะคะจะเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของทุกคนได้ในช่วงโควิดแบบนี้นะจ๊ะอ่ะสำหรับใครที่แบบเอออยากมีคลิปอะไรแนะนำเรามาส่งมาได้เลยนะจ๊ะตอนนี้ก็ Twtter ก็ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทาง ดี เอ็ม เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แนะนำคลิปแนะนำเออแนวทางกันมานะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกด subscribe กันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนล้างมือให้บ่อยๆแล้วก็ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนบ๊ายบาย